โรงเรียนบ้านซับสะเดา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3 ห้องเรียนครูกุ้ง ชั้นอนุบาล 2 อนุบาล 3
สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนโรงเรียนบ้านซับสะเดานะคะสำหรับวันนี้ก็มาพบกับคุณครูกุ้งกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้คุณครูกุ้งมีเพลง มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มาให้เด็กได้เล่นได้เรียนรู้และนับจำนวนตัวเลขไปพร้อมๆกันกับคุณครูกุ้งนะคะงั้นเราไปเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆมือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูหนึ่งนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกายเป็น เจ้าหนอนกระดึบกระดึบกระดึบ มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูสองนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกายเป็นเจ้ากระต่ายน้อย มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูสามนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกายเป็นเจ้าเหมียวเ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 มียว มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูสี่นิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกายเป็นเจ้าแมงมุมไต่ขึ้นไปบนฟ้า มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูห้านิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกลายเป็นดอกไม้แสนสวย เป็นไงคะเด็กๆ ร้องเพลงมือของฉันไปพร้อมๆกับคุณครูกุ้งได้ไหมคะ ให้เด็กๆกลับไปหัดร้อง หัดฝึกนับตัวเลข1 ถึง 5 แล้วเราจะมาร้องทบทวนไปพร้อมๆกันเมื่อมาเรียนที่โรงเรียนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูกุ้งขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ